สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานค่ะ รูปแบบสวยๆค่ะอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ดอกบัวแก้วศุภโชคนะคะสวยๆง่ายๆเลยนะคะใส่เหรียญที่หลังได้ค่ะ นี่นะคะเรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาวหกสิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาวสามสิบเซนติเมตรค่ะสองสีสีละแปดเส้นค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะเริ่มจากริบบิ้นความยาวหกสิบห้าเซนติเมตรนะคะ เราจะพับริบบิ้นเข้ามาให้เหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะเอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะนะเส้นที่หนึ่งค่ะจับมาค่ะเส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะสอดมาในรูที่หนึ่งค่ะอ้าออกค่ะรวบเส้นที่สามขึ้นมา นี่นะคะดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะพับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่สองพับเฉียงลงมา เส้นที่สามพับเฉียงมาค่ะ เส้นที่สี่ค่ะพับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไปแบบนี้ นี่ค่ะ นะคะเราจะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะเอาเส้นที่หนึ่งค่ะจับขึ้นมา เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะนี่ค่ะเราจะได้ริบบิ้นนะคะสี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะเอามือช้อนที่ฐานไว้นะคะนิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนไว้ค่ะ ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะนี่นะเราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะสอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาสอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะสอดรูที่หนึ่งค่ะทะลุรูที่สามไป นะคะรวบเข้ามาให้กระชับนะ นี่ค่ะ ชับแบบนี้ พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ ดึงริบบิ้นมานะคะจับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นนะคะนับหนึ่ง สอง สามนะพาดข้ามสามเส้นไปค่ะ นะคะจับพาดข้ามสามเส้นไป พาดข้ามสามเส้น พาดข้ามสามเส้นค่ะ พาดข้ามสามเส้นค่ะนี่ค่ะเราจะเหลือริบบิ้นสามเส้นสุดท้ายนะคะเอาเส้นนี้ค่ะจับพาดมา สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะจับพาดมาค่ะสอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะจับพาดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สามนี่ค่ะ ได้แบบนี้นะเสร็จแล้วพลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้นะคะใส่เหรียญทีหลังได้นะ เสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะดึงเข้ามาให้กระชับเลย นะคะดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ ค่ะ เสร็จแล้วสอดลอดสามเส้นไปนะคะหนึ่ง สอง สามนี่ค่ะหนึ่ง สอง สามนี้นะคะสอดไป นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ จับริบบิ้นมาค่ะพับมาด้านหลังนะคะหนึ่งครั้ง พับมาด้านหลังหนึ่งครั้งค่ะสอดรูถัดมานี่ค่ะ ลอดสองเส้นนะคะนี่นะ ดึงมาแบบนี้ นะคะ พับมาด้านหลัง แล้วก็พับมาด้านหลังค่ะสอดรูถัดมาค่ะลอดสองเส้นไป นี่ค่ะ เราจะได้แบบนี้นะคะพลิกกลับด้านมาด้านนี้ สอดลอดสามเส้นไปค่ะ ลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นนะคะ นี่ค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นะคะต่อมานะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาวสามสิบเซนติเมตรค่ะสองสีสีละแปดเส้นนะคะ ที่เราตัดเตรียมไว้นี่นะเราจะเอาสีแดงไว้ด้านล่างนะคะสีฟ้าไว้ด้านบนนะจะไปให้เสมอกันแบบนี้ค่ะ สอดลอดไปนะคะสอดเข้าไปให้สุดเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะพอเสร็จแบบนี้นะพลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ กลับริบบิ้นมานะ พับมาด้านหลังนะคะหนึ่งครั้งนะ พับมาด้านหลังหนึ่งครั้งแล้วก็พับมาด้านหลังอีกครั้งหนึ่งค่ะ สอดลงไป แบบนี้ นะคะ พับมาด้านหลัง แล้วก็พับมาด้านหลังค่ะ นะคะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะเราได้แบบนี้นะ เราต่อมาเราจะทำเส้นสีฟ้านะคะ จับเส้นสีฟ้านะคะบิดมาแบบนี้นะ นี่นะคะจับบิดมาแบบนี้ สอดไปนี่ค่ะ นี่นะคะดึงมาแบบนี้ค่ะ จับบิดมา นี่ค่ะ นี่นะคะ ก็ได้แบบนี้ พอสอดเสร็จเรียบร้อยแบบนี้นะเราก็เปิดริบบิ้นออกมาค่ะ ดึงออกมานะคะจับขึ้นด้านบน นี่ค่ะ พับลงมานะคะบิดคว่ำมาแบบนี้ นะ จับปลายริบบิ้นนะคะสอดลงไป นี่ค่ะ พอเราสอดเสร็จเรียบร้อยนะคะก็จะได้แบบนี้ นะ ได้แบบนี้นะคะพับสอดกลับขึ้นด้านบนอีกครั้งหนึ่ง นี่ค่ะ พอได้แบบนี้นะคะแล้วก็เปิดเส้นนี้ออกมา พับมาด้านนี้ค่ะ เป็นกรวยแบบนี้ทำเป็นกลีบบัวนะคะสอดลงไป นี่ค่ะดึงมา ให้ได้แบบนี้ นะคะ พับมาด้าน ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพอเสร็จแล้วนะเราพับริบบิ้นนะคะสอดกลับขึ้นไปด้านบน นี่ค่ะสอดกลับขึ้นไปเก็บด้าน นะคะ พับสอดกลับขึ้นไป นี่ค่ะเสร็จแล้วตัดปลายริบบิ้นทิ้ง ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะดอกบัวแก้วศุภโชคนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ